แน่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ เอ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง น่ะ เห็นไหม พี่ซันไปตั้งแต่แรกก็เชื่อ ว่าเห็นขวดเหล้า <laughs> สวัสดี แม่จิด่าพ่อไหมนะ
ยัง
แม่จิด่าพ่อไหมนะ สตาร์ทรถไม่ติด
มันเหลือแล้ว มัวแล้ว ตากเหนื่อยแล้วตั้งวัน ตอนจะมาเอาข้าวขึ้นให้ ลีลาอย่าง
<laughs>
เป็นจังได๋มันคือว่า
สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีหลานนะ สวัสดีลุงนเรศ หลานไม่เห็น มันหลานไม่ได้ไลฟ์สดนานเหรอ คิดถึงหลานไหม แต่หาขาตั้งกล้องก่อน โอ้ นี่ไงขาตั้งกล้องหนู แก้วน้ำนี่เอง
ความละ ความเล็ก เออ
แชบ สวัสดีหลาน สวัสดีค่ะ ลุง อ๋อ ลุงเอ็ม <laughs> กำลังจีนึก หลานกำลังจีนึกชื่อนะคะ ลุงหลงมาได้ไง เออ นั่นแหละ ลุงหลงมาได้ไง <laughs> สวัสดีครับน้องนุ่นคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคน ต่อ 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 <laughs> พี่มาจากเพจใช่ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงสุนทรนะคะ สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ไม่มีอะไรมาก วันนี้เมื่อวานหลานไปไอ้เนี่ย สุรินทร์ใช่ไหมอะ บ้านน้องนุ่นอะ หลานได้เสื้อมาตัวหนึ่งของพี่สาวดำซิ่ง สวัสดีน้องนุ่นคนสวย สวัสดีค่ะ มันไม่เห็นแม่อะ รู้สึกไม่มีความสุขเลยอะ โอ้ย เยอะมากกว่า เสื้อแต่แกงแม่ <laughs> สวัสดีพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ดูวิวนาหนูนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย
ติดเหมือง
ติดเมืองแล้วก็ติดถนน วิวบรรยากาศรอบๆ นะคะ เสื้อสวยคนใส่ก็สวย โอ้ย วันนี้ลุงพูดได้ดีมากเลยอะ <laughs> ชอบเลย ขอบคุณค่ะ ทางนี้ฝนมืดๆ เลย ทางนี้บรรยากาศก็เหมือนฝนจะมาแหละลุง แต่ว่าอยากเก็บข้าวให้แล้วก่อน เจือจุ้ย เจือจุ้ย วิวนาหนู ใช่ วิวนาหนู นาหนู ติดไหมเนาะ จะโดนด่าไหมเนาะ <laughs> พ่อสตาร์ทรถไถไม่ติดนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเริ่มจีไปแล้ว ยับคังอีกแล้วลุง หลานไม่เข้าใจภาษานี้ ถึงลุงจีบอกหลานตั้งนานนะ แต่ว่าหลานก็ลืม <laughs> ลมแรงดีแท้ ใช่ บรรยากาศดีมากเลยลุง มันง่วงนอนมากๆ เลย ทีแรกน่ะหลานจิบอกเด้อ หลานว่าจิไปประคำเลย ทีนี้หลานไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม หลานอิ่ม ทีเนี้ยบอกแม่ แม่เดี๋ยวมาเด้อ ไปซื้อทุเรียนกับเงาะก่อน หายเงียบ <laughs> ไม่ออกมานะ สนมน่ะ อานนท์แก้ม ลุง <laughs> ยับตังแม่ไปซื้อทุเรียน แม่
ในกระเป๋า
<laughs> ผูกไปนอนเลย นั่นก็ว่างั้นแหละลุง ฝนไม่ตกหรอสาวนุ่นคนสวยที่เชียงใหม่ตกเมื่อคืนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยเมื่อคืนตกลินๆนะคะพี่แต่ว่าตอนนี้ก็บรรยากาศดีนะคะ ลมแรง <laughs> สวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวหนูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูแชร์ไปในเพจก่อน <laughs> หนูจะทำยังไงดี
จะได้ขึ้นไอ้หนูทำไมลูกบอกไปไม่ติดอะ เขาก็แช่ตั้ง7-8กะทิพอปะ
เข้าอะไรอะ
เข้าบ้านที่นี่
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะโอ้สวัสดีค่ะทวดเอ็ม <laughs> สวัสดีสาวนุ่นสวัสดีค่ะพี่จิรพงษ์นะคะ ทวดเอ็มลบหกอ๋อลุงสุนทรลบอะไรอะ วันนี้ไปเที่ยวสวัสดีสาวนุ่นวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้ มาเก็บเขาอะพี่แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดอะแต่ว่าเสื้อสวยเป็นเพราะว่าเมื่อวานไปบ้านน้องนุ่นนะคะก็เลยได้เสื้อมา ชอบสำเนียงโคราชมากครับเพราะดีค่ะขอบคุณนะคะแต่บางทีนั่นก็อาจจะตกลาวจักหน่อยเนาะพี่เนาะ <laughs> อย่าว่านางเด้อ <laughs> แม่คะตั้งกล้องหนูอยู่ไหนอะ
มือไว้ไหนเรา
อยู่ปิเดี๋ยวเดินไปเอาขาตั้งกล้องก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ร้านนุ่นหมวกไปไหนวันนี้บรรยากาศดีวันนี้ร้านอยากไม่อยากใส่หมวก <laughs> มันฝนจะตก น่ารักจังหลานลุง หวีมันเป็น ครั้งแรกที่ลุงชมหลานเหมียมันฝนจะตกแน่ๆเลยอ่ะไม่งั้นก็แล้งแน่ๆเลยอ่ะปีนี้ <laughs> น่าแก้มจังอ่ะนุ่นแก้ม อะไรอ่ะลุง ลุงกินข้าวกันยังคะ มาวันนี้เรียกลุงหรือทวดเกี่ยวทั้งสองแหละทวดเอทวดเจ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่โดนะคะพี่โดโดนะคะ อังจีบอกไอเนี่ย สวนตรงเนี่ยที่หนูไถอ่ะ มันจีโลกอีกเลย ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย พ่อว่าจีปลูกมัน แต่ตอนนี้ก็รอไปก่อน ยังเลยร้านนุ่น จีเย็นแล้วนะ เนี่ยจีเย็นแล้วนะลุงเนี่ยลุงยังไม่กินข้าวเที่ยง เคยกินแล้ว โอเค หนูไม่เถียงอ่ะแต่เกิดเคยกินแล้ว ลุงขับรถก่อนโอเคค่ะ ลุงนเรศขับรถดีๆเด้อ ระวังตกทางนะ วันนี้สวยขอบคุณค่ะ <laughs> สวยยังหนอพี่วันนี้ไปยืด เมื่อ 3 วันหนูไปยืดผมมามันก็เลยจิตต้องสวยแล้ว น่ารักจัง เขาพูดเล่นนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ลุงสมพรสวัสดีนะคะ วันนี้ร้านหยิบไม่มานานร้านหยิบมาแค่10 นาทีพอ ยกล้อ <laughs> ยกล้อ <laughs> ไปยืดมาเหรอ ละออจะนับ ละออจะนับแปลว่าสวยใช่ไหมอะลุง เถียงได้ไง เถียงได้ไงร้านอยู่ไร <laughs> สวัสดีค่ะพี่เป้นะคะ สวัสดีค่ะ ไล่แค่10 นาทีสิ ใช่ร้านจีไล่แค่10 นาทีนี่แหละ ตอนนี้สวัสดีนางน้อย สวัสดีค่ะ ก็คือว่ารถพ่อหนูสตาร์ทไม่ติดอะ ตอนนี้จียกเข่าขึ้นรถ แต่รถก็สตาร์ทไม่ติด แล้วแม่ก็กำลังจีเตรียมบ่นพ่อ <laughs> แม่จีได้บ่นพ่อไหมเนาะวันนี้ งามเนาะคนสวยอุ้ยขอบคุณนะคะ เขินเลยอ่ะทำไมวันนี้ <laughs> ไปไม่เป็นเลยอ่ะ เอาแม่ไม่บอกหนูเนาะ ก็ของอยู่นั่นหมดเนาะแม่ไม่บอกหนูนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดินถึงแม่ก่อนเดี๋ยวหนูอ่านเมนนะคะ เงียบ แห่
ตัดในผมนี่ก็ตัดให้
<laughs> แม่จีตัดผมไข่ ฮะ ทดสอบความคมของกรรไกรนี่
ไกลสารพัดคิดจริง
มาที่ลายหลานลุง ที่หน่อยใจแท้ หน่อยใจอะไรอ่ะลุงทวดเจ สวัสดีสาวนนท์สวัสดีค่ะพี่ไก่นะคะ ได้ขายได้ข้าวหลายเหรอวะ ไม่หลายดอกพี่ ได้ข้าวมะลิแดงประมาณ 7-8 ตันนะพี่ ลูกพี่ไม่มานี่ เมื่อวานไปบ้านลูกพี่มาแล้วจ้ะ วันนี้เลยลูกพี่ไม่มาดอก เดี๋ยวถ้าเกิดลูกพี่ถ่ายแต่ก็หนูนะ ลูกพี่ไม่ได้ยอดวิวแน่ๆเลย
แต่เดี๋ยวก็ถามกันเลยก็ได้ดอกเอามาก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเอา
อะไร อะไร
รถมาใส่ข้าวเดี๋ยวค่อยไปเอา
เอาอะไร
ราคารถ
ลูกพี่เอี่ยวไม่มาแน่ ไม่มาจ้า เดี๋ยวนี้ไม่เห็นไลฟ์สดเลยครับ ใช่พี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยไลฟ์สดนะคะ ช่วงนี้ แม่ใช้งานบ่อยๆ ช่วงนี้แม่ใช้งานบ่อยๆ ไปขับรถพ่วงให้พี่เอี่ยวเลยร้านหวีร้านไม่กล้าขับรถคนอื่นร้านกลัว ร้านกลัวนะคะ เพราะว่าร้านกลัวทำรถเขาพัง เพิ่มความคิดเห็นสาธารณะ ยังไงอะพี่ เดี๋ยวไปยับตังแม่ซื้อทุเรียนก่อน แฮ่ลุงอย่าพูดว่าร้านกำลังคิดอยู่เนี่ย ขึ้นเขาเซ็ตเนี่ย วิเห็นขวดเรา สวัสดีน้องนุ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยว
คิดว่าเป็นก็ได้นั่นนะชาย เป็นก็ได้เลยเนาะ
พรุ่งนี้ได้เอาไปไหมน่ะ พรุ่งนี้ไปบ้านเขาอยู่ในนางรองนี่
ไปส่งไปคืนนี้เองพรุ่งนี้จะไปเกี่ยวข้าวมาตากอีกกับมะลิแดงอ่ะเพราะว่าเอาข้าวขึ้นใส่รถไปพรุ่งนี้เอาไปขายแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าวมาตากต่อ
บอกให้ลูกพี่มาก่อนพรุ่งนี้กัน สวัสดีนะคะ พ่อไปไหมหรือว่าพ่อไปใช่ไหม
ไปไหน
ไปเกี่ยวเขาไอเบสไป นาใช่ไหม
ไปนั่งรองคืนนี้ไหนหนูไปปั่นคืนนี้น่ะ
คืนนี้เลยนะ
ใช่
ลำบากแม่ ร้านว่าเดี๋ยวตังแม่ไปซื้อทุเรียนสัก5 ลูกเด้อ ถ้าเกิด5 ลูกนะลุง โอ้ตายแหละนั่งในนอนนอกบ้านพอดี
ไปปั่นคืนนี้
<laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคน นางไปโรงเรียน มหาลัยนางเปิดวันที่ 5 กรกฎาคมจ้า รถสตาร์ทไม่ติดต้องใช้น้ำมันเครื่อง ได้เกียร์ได้เกียร์ <laughs> สวัสดีพี่เอ็มพี่นเรศสวัสดีนะคะพี่ ยศศักดิ์นะคะ นุ่นมีแฟนยังมีแฟนแล้วพี่ทำยังไงดีอ่ะ ยี่ขวดโค้กใครอ่ะแม่
ลูกพี่ทอม กินน้อย
จอมหลอยดีๆนี่เองก็นุ่นนี่แหละ แต่ว่าเจ้าของเขานั่งอยู่ข้างหลัง เหมือนสวยกว่าเดิมเลยน้องนุ่นเก็บแม่เห็นไหมเห็นไหมหนูไปยืดผมมาแล้วมีทุกคนว่าหนูสวยเลยแสดงว่าหนูไม่เปลืองตังค์ มันเป็นข้อดีนี่เอง หลานลุงมีแฟน4 คนเลยพัดลมใช่ไหมอะลุง4 ตัวโอเคหลานเข้าใจ ขี่แมคโครเป็นยังไงบ้างนั่งยังไม่เคยขับแมคโครนะคะพี่ สวยอย่างนี้คุณแม่น่าจะมีลูกสาวอีกสักคน แม่ก็อยากมีนะคะ แต่ว่าแม่ไม่มี มันมีลูกหลงมาแค่คนเดียวนะคะ <laughs> นี่ครับพี่แมคโครซิ่งนะคะ มานะคะ มีน้ำโค้กอยู่ขวดน้อยๆขวดหนึ่งนะคะ ทำทรงผมนี่นางงามอุ้ยขอบคุณนะคะ แต่ผมหนูเสียอะพี่ แต่ว่าผมหนูเสียแล้วมันซ่อมไม่ได้อะมันมีแต่ตัดทิ้งอะมันซ่อมไม่ได้ มันลดน่ะ พี่เอ็มถูกต้องอะไรเนาะพี่เอ็มพูดอะไรเนาะใช่พัดลม
รถน้องมอสเอารถมาขึ้นรถนี่เดี๋ยวนี้
พี่มอสเหรอ เอ้าเหมือนคนอยู่เด้อนี่
เอารถขึ้นรถ
<laughs> วิแม่
เอารถขึ้นรถเอารถขึ้นรถ
เอารถขึ้นรถ
ใช่
เอาจะขึ้นยังไงไม่มีบันไดนะ
ก็ไปดูว่า
อ๋อเปิดไอ้นี่ พี่มอสเอ้านี่พี่มอสคือเหมือนคน คนละครึ่งขวดได้ลุงได้ลมแรงนะครับ ใช่พี่ลมแรงนะคะ นึกว่านักร้องกันไหนที่แท้อานนท์แก้มนี่เองใครร้องเพลงอ่ะลุงร้านนี้ไม่ร้องเลยวิร้านจีบอกว่านี่ร้านลงคนละครึ่งทันด้วย เพราะว่าครั้งที่แล้วร้านไม่ได้คนละครึ่งวันนี้ร้านได้คนละครึ่งดา นุ่นสาย นุ่นสายอะไรอะสายรูดแล้ว ผมเสียได้ ผมเสียได้ ผมยังเต็มหัวเลยหลาน
เถอะตอนนี้เอ้ยเป็นไปได้ไม่ติดให้
เนี่ยลุงมันผมช็อตเนี่ยมันช็อตน่ะ
ได้ไม่เสีย
พ่อบอกว่าเรายังไม่ถึง ติดตาม FC น้องนุ่นจากโคราชขอบคุณนะคะ โค้กผสมยาแก้ไอรับสบายเลย ยีลุง บ้านน้องนุ่นอยู่ไกลจากบ้านน้องน้องจีบอครับ น้องจีหรือน้องกีพี่ <laughs>
มันคือไหน
น้องกีหรือน้อง น้องกีหรือน้องจีพี่
จีน้อยน้องจีใหญ่
ย้อมผมสีทอง บอกเลยว่าสวยกว่าเดิม <laughs> ร้านจีเปิดเทอมเนี่ยตามจริงร้านย้อมสีน้ำตาลน่ะ แล้วที่เนี่ยเอาทำไมขาตั้งกล้องหนูเป็นอย่างนี้
ฝนจะตกก่อนหรือเปล่าตอนนี้เอ้ย
ดูมืดมาก ที่แรกอ่ะหนูอ่ะย้อมสีแบบ ออกแดงๆจักหน่อยอ่ะ สีทองทองๆแบบที่หนูลงใน TikTok อ่ะ แล้วที่เนี่ยหนูก็ไปย้อมดำคืนแล้วพอหนูยืดมันก็จะเป็นออกสีเนี่ย สวัสดีจ้านุ่นสวัสดีค่ะ เซ็งเด้ร้านไม่แบ่งโค้กให้คนละครึ่งเอ้าลุงถ้าเกิดลุงกินได้ลุงก็มากินวะร้านไม่ว่าอะไรเลยล่ะนุ่นสวยอยู่แล้วขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ คนดู 93 คนดูนะคะ เราจะอยู่แค่นี้ เห็นไหมร้านบอกว่าร้านยีมา10 นาทีเหรอร้านปลาไป14 นาทีเหรอ
มืดมาแล้วนะเนี่ยเอ้ยตอนนี้
ดูมันมารถอย่างเร็วนะ ดูมัน ดูมัน ความมึนของมันเนี่ย เสียชื่อคนหนองกี่หมด เอ้า หนองกี่ครับ อ๋อจ้า หนองกี่น้อยหรือหนองกี่ใหญ่พี่ ก็พี่พิมพ์หนองกี่มาเนาะ น้องก็คิดว่าหนองกี่เนาะ หนองกี่เนาะ น้องก็เลยถามเนาะ สวัสดีค่ะ พี่ชำนาญนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มันอยู่ในไร่หลาน มันอยู่ในไร่นี่ลุง มันอยู่ในสวนได้ไหมอะทวด ว่าจะเรียกทวดหรือลุงดีเนาะนี่เนาะ อุ้ยแม่ หนูลืม
อะไร
เมื่อกี้เห็นขวดเหล้าอะ เมื่อกี้อะ แล้ววันนี้ทำอะไรนาง วันนี้หนูไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะ ก็วันนี้ตอนเย็นมาขึ้นข้าวจ้ะ แต่ว่าหนูก็คงไม่ได้ทำหรอก เพราะว่าแกใช้รถขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วอีกอย่างนะคะ ก็แค่โกย แต่ว่าวันนี้มีคนมาช่วยหลายคน วันนี้นางก็จิอู้อีกแล้ว <laughs> อมแล้วก็พ้นเด้นะ ได้นี่ ได้นี่ ลุงสมพร ทวดพากวน ลิ้นหลานจิพันกันแล้วตอนนี้ วันนี้นางว่าจะแกล้งแม่ พาแม่กินมาม่าอร่อยๆ จักนิด แต่หนูลืมมาม่าจากบ้าน เกี่ยวข้าวเสร็จยังน้อง ยังไม่เสร็จจ้า เหลืออีกนิดๆ ประมาณกี่ไร่แม่ 10 ไร่ไหม
ประมาณ 30
เอาถึงเหรอ <laughs> เฮ้ย ลูกไปอยู่ไหนมา ลูกไม่รู้เรื่องเลย เห็นนิดเดียวหน่อยไม่เป็นไรครับน้องนุ่น อ๋อ ขอบคุณนะคะ แต่ว่านุ่นก็กลัวเนาะ วี ลุงหลานหยีไปเหรอ ตอนนี้รถก็ เราจะพาไปดูพ่อนะว่าทำไมรถสตาร์ทไม่ติดนะคะ พ่อบอกว่าเป็นกระไดนะคะ ลุง ลุง หนูถามหน่อย หนูออกไปถนนได้ไหมอะ เพราะว่าบ้านหนูตากข้าวตรงถนนน่ะ หนูออกไปได้ไหมอะ เขาจีว่าเองทำอะไรผิดไหมอะ แต่ว่าตามจริงอะมันก็ผิดอยู่แล้ว เขาไม่ให้ตากข้าวบนถนนน่ะ งั้นเดี๋ยวไปที่จานชูนะนุ่นแก้ม โอเคค่ะลุง เห็นแวบๆ ไม่เป็นไร ลุง ลุง นางหมายถึงอันเนี้ยลุง ไอ้ตากข้าวเนี่ย นางหยิบออกไปหาพ่อเนี่ย แม่ทำอะไรนะ ลุงกดไลค์ให้แล้ว ขอบคุณนะคะ พ่อรถเป็นไร รถมันเสีย อ่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอตอนขึ้นเขานะคะ เดี๋ยวหนูถ่าย บ๊ายบายค่ะ
เขาไม่กิน ยังไม่ได้กินเขาเลย
นางน้อย เอาน้ำมันราดแล้วก็จุดได้ ไปตากข้าว